สวัสดีครับวันนี้คิรินจะมาตัดผมทรงใหม่นะคะเพราะว่าตอนนี้ผมคิรินมันทิ่มหูแล้วมันทิ่มหูแล้วคิรินก็รำคาญนะครับคิรินก็รำคาญแล้วคิรินก็ชอบเกาเกาเกานะครับมาดูกันว่าทรงผมคิรินจะเป็นยังไงนะครับมันจะสำเร็จหรือเปล่าสำเร็จหรือเปล่า นี่นะครับเปิดเครื่องก่อนเลยคิริน มาแล้วเราต้องทำยังไงแต่ลองดูก่อนแม่ลองดูก่อน
ต้องจับต้องพร้อม อาจารย์
แม่ลองดูก่อน มันยาวเกินไป
ไหนยายดูสิ
มันยาวเกินไป อุ้ยออกมาแล้วพี่คิรินผมคิรินแหว่งไปแล้วนะครับนิดนึงนะครับ นี่ เฮ้ย ไม่เจ็บหรอกมันจบจักรจีใช่ไหมมันจักรจีใช่ไหมมันไม่เจ็บหรอก
โอ้โอ้โอ้
มันไม่เจ็บหรอก ไม่เจ็บหรอกมันจะหล่อนะมันจะหล่อนะ มันเบลอมัน
พูด
เบลอหน้าจอ ไหนเป็นยังไง
เออ
ไม่รู้สึกอะไรเลยคิริน มันไม่เจ็บหรอกมันจักรจีเฉยๆ เดี๋ยวยายเปิดเพลงให้ดูสิ
Oh no. Oh no. Oh no, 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 no. Oh no. Oh no. Oh no, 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 no.
ถ่ายข้างหน้าได้อย่างเดียวครับห้ามถ่ายข้างหลังครับเพราะว่าน่าจะต้องไปร้านนะครับ น่าจะต้องไปร้านนะครับเพราะว่ามีเด็กร้องไห้หนึ่งอัตรานะครับมีเด็กร้องไห้หนึ่งอัตราไม่ยอมให้ตัดแล้วนะครับ แม่แหว่งแล้วครับแม่แหว่งแล้วครับ
เอาไปล้างไปตู้นะแล้วก็
แหว่งไหมครับ แหว่งไหมครับ แหว่งไหมครับ
เดี๋ยวได้เดี๋ยวจด
เดี๋ยวแม่พาไปร้านนะครับคิริน เดี๋ยวแม่พาไปต่อที่ร้านนะครับเพราะว่าไม่สำเร็จครับหนูดิ้นหนูร้องไห้แวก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 เลยครับ สุดท้ายครับ ได้ทรงนักเรียนมาเลยครับ ทรงนักเรียนจบที่ใครครับ จบที่ช่างครับ แม่ทำไม่สำเร็จนะครับ ไหนมาดูสิว่าช่างเขาทำอะไรให้ผมครับ มองตามตลอดเลย ร้องไห้กาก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 เลยเมื่อกี้ไม่ได้ถ่ายเลย เพราะว่าแม่อุ้มคิรินอยู่อ่ะ แม่อุ้มคิรินเนี่ยจับหัวกากกากกากเลยร้องไห้อ่ะ ร้องไห้ไม่หวานไม่ไหวเลย ผมติดอยู่เนี่ย รอแล้วครับ รอเป็นทรงนักเรียนแล้วครับ จะเอาลองทรงซะหน่อย เป็นทรงนักเรียนเลยครับ bye bye นะครับ ยิ่งตัดทำไมหน้ายิ่งกลมเด้อเลยครับ หน้ายิ่งกลมเลยครับ bye bye กัน bye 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 ครับ <laughs>